การสัมภาษณ์พนักงานแล้วได้คนที่ไม่ใช่นี่ถือว่าเป็นกันเยอะเลยนะผมก็มีประสบการณ์นะสัมภาษณ์แล้วเจอที่ไม่ใช่เนี่ยจนกระทั่งเรียนรู้ว่ามันมีเคล็ดลับบางอย่างที่จำเป็นต้องเอามาใช้ขั้นที่1เนี่ยเราต้องไม่มีอคติจากข้อมูลที่เราเห็นก่อนกระบวนการสัมภาษณ์นี่สำคัญนะข้อมูลที่เราเห็นก่อนกระบวนการสัมภาษณ์เช่นอะไรบุคลิกภาพการแต่งตัวของผู้เข้าสัมภาษณ์เรซูเม่ที่ทำสวยงามจบเกรดสูงมหาวิทยาลัยดีประสบการณ์จากบริษัทชั้นนำดูสวยไปหมดเลยซึ่งมันมีโอกาสทำให้เรามีความเอ็นเอียงได้มันเหมือนเข้าข้างไปตั้งแต่แรกเห็นอันนี้เป็นจุดบอดอันตรายมากเรามองเห็นก่อนแล้วเราต้องทำตัวเป็นกลางอย่าเข้าข้างอย่าเทใจไปก่อนกระบวนการพูดคุยเพราะว่าเทใจไปก่อนเหมือนกับเราให้คะแนนพิศวาสตั้งแต่ต้นแล้วเวลาเขาตอบคำถามเนี่ยเราก็จะเอ็นเอียงไปให้กดแต้มอยู่เสมอมันเป็นไปได้ซึ่งผมก็เคยเป็นนะเวลาเราเอ็นเอียงเพราะความประทับใจแรกพบเห็นแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเข้าข้างอยู่บางส่วนดังนั้นเราดูข้อมูลเพื่อคัดกรองมาตรฐานที่เราจะเรียกเข้ามาคุยแต่ก่อนสัมภาษณ์ขอให้วางตัวเป็นกลางก่อนอย่าเพิ่งเข้าข้าง 2เราต้องรู้สเปคของคนที่เราจะรับเข้ามาว่าอยู่ในบทบาทอะไรตำแหน่งอยู่ระดับไหนเพราะระดับตำแหน่งหรือแต่ละหน้าที่เนี่ยเราก็ต้องการสเปคที่ไม่เหมือนกันเวลาเราคัดกรองคนเข้ามาเนี่ยคนจะมีอยู่ความเก่ง3ระดับที่สำคัญคือเก่งงานเก่งคนเก่งคิดถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยแน่นอนว่าน้ำหนักเราต้องวางที่เก่งงานก่อนแต่พอเป็นหัวหน้างานหรือเป็น manager ต้องมีเรื่องเก่งคนเข้ามาผสมแล้วนะไม่ใช่เก่งงานอย่างเดียวนะจากนั้นพอเป็นระดับ director เนี่ยต้องมีเก่งงานเก่งคนแล้วก็เก่งคิดเข้ามาด้วยเขาต้องคิดเชิงกลยุทธ์เป็นคิดวิเคราะห์เป็นถ้าไม่เป็นก็ถือว่าช่วยเราไม่ได้ในฐานะที่เราเป็น CEO หรือตำแหน่งสูงสุดนั้นแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจึงมีเรื่องของบุคลิกความสามารถแล้วก็ความคิดความอ่านเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราต้องรู้ตั้งแต่ต้นว่าสเปคเป็นแบบไหนข้อ3เนี่ยเวลาคนมาสมัครงานเนี่ยเราจะต้องรู้ว่ามีคน3วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ของกลุ่มที่1ก็คือมาเพื่อให้ได้งานกลุ่มที่2มาเพื่ออัพเงินเดือนกลุ่มที่3มาเพื่ออัพตำแหน่งและรายได้ประเด็นตรงที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษคือกลุ่มที่มาเพื่ออัพตำแหน่งและรายได้เพราะถ้าเราพูดคุยแต่ความสำเร็จที่เขาเคยทำในตำแหน่งเดิมมามันใช้ความสามารถอารมณ์ความรู้สึกที่ต่างจากตำแหน่งที่เขาต้องการมาอัพที่เราถ้าเราไม่สามารถดึงบางอย่างที่เขาเหมาะกับการอัพตำแหน่งเนี่ยก็จะทำให้เราเลือกผิดคนได้คนที่เข้าสัมภาษณ์เนี่ยทุกคนก็เตรียมตัวมาดีหมดละเขาก็รู้ว่าจะเจอคำถามอะไรบ้างคือเราต้องเข้าใจการใช้คำถามเพื่อดึงบางสิ่งบางอย่างเช่นดึงความสามารถในการทำงานร่วมกันเป็นทีมดึงเพื่อดูว่า มีผลงานจริงที่ตัวเองทำจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเคลมไปเรื่อยว่าเป็นผลงานตัวเองหรือคำถามที่เช็คดูเรื่องความคิดสร้างสรรค์คำถามเช็คเรื่องการแก้ปัญหาความสามารถในเชิงวิเคราะห์คำถามเชิงทัศนคติเนี่ยสมมติว่าเราต้องการเช็คว่าผลงานที่เขาบอกเราว่าสร้างอะไรมานะเราจะถามว่าในชีวิตการทำงานเนี่ยผลงานชิ้นโบแดงที่ประทับใจที่สุดคืองานอะไรเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วไอ้งานนี้เนี่ยมันเป็นงานที่ตัวคุณทำคนเดียวหรือว่าทำร่วมกันเป็นทีมเจออุปสรรคอะไรบ้างแล้วคุณแก้ยังไงถ้าเป็นของปลอมพอเราถามตอบแล้วเราถามเนี่ยเขาจะไปต่อไม่ได้ละอันนี้ก็เป็นอีกคำถามสำคัญจากนั้นคำถามต่อไปก็คือยกตัวอย่างเคสเลยสมมติทำ marketing นะตอนนี้เนี่ยอัตราการซื้อซ้ำของลูกค้าบริษัทเนี่ยไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเราต้องการเพิ่มอัตราการซื้อซ้ำแบบต่อเนื่องเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10% มีไอเดียยังไงแนะนำหน่อยใช้หลักเหมือนตอนเราเรียนมหาวิทยาลัยอาจารย์ก็จะมอบเคสให้เราแก้อันนี้ก็เหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเราสัมภาษณ์ระดับสูงนะต้องโยนโจทย์ให้ไปโจทย์ที่เรากำลังคิดจะแก้อยู่ก็โยนดูว่าเขามีความคิดที่ advance กว่าเราไหมหรือมาเท่าเราไหมถ้าไม่เท่าเราแล้วมันห่างเราเยอะไหมถ้าห่างเยอะแปลว่าไม่ได้ช่วยเราละข้อสำคัญก็คือนอกจากเราตั้งคำถามเป็นแล้วเนี่ยเราต้องฟังและจับประเด็นพร้อมกับตีความหมายเก่งด้วยนะตีความหมายถูกด้วยนะไม่ให้ผู้เข้าสัมภาษณ์สับขาหลอกเราได้จากการที่พูดมีแต่น้ำแต่เราอาจจะคิดว่ามันใช่เพราะบางคนคุยเก่งคุยไม่มีช่องไฟว่างเลยเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยคนนี้โอ้พรั่งพรูไว้ไอเดียดีไว้น่าจะใช้ได้อย่างนี้ก็พลาดละจึงต้องจับประเด็นเพื่อมา sourcing ใส่หมวดแต่ละหมวดที่ผมบอกว่าเราต้องการดึงดูแล้วอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญก็คือดูน้ำอดน้ำทนการยืนหยัดในงานเช็คดูว่าเขาทำงานที่ไหนยาวนานแค่ไหนถ้าย้ายงานบ่อยๆนี่อันนี้น่าจะไม่ทนละแล้วก็วัดในเรื่องของความรู้สึกความคิดต่อองค์กรที่เขาเดินที่เขากำลังจะออกด้วยว่าเขาคิดยังไงเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องทัศนคติถ้าเขาคิดลบต่อองค์กรนั้นมาที่นี่ก็มีโอกาสคิดลบได้พร้อมกับเจาะถามเรื่องความผิดพลาดในงานของเขาเพื่อดูว่าเขาเป็นคนได้เรียนรู้อะไรหรือเปล่าถ้าเขาอยากตอบให้ดูดีก็คือไม่เคยผิดพลาดอะไรเลยแปลว่าน่าจะเป็นของปลอมละเพราะชีวิตคนที่ต่อสู้งานเนี่ยน่าจะต้องมีความผิดพลาดบางเรื่องแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องการให้เขารู้ว่าเขาเคยผิดพลาดแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างมันจะเป็นการวัดว่าคนนี้เนี่ยมันจะมี learning curve ในการไปต่อยังไงในการทำงานร่วมกับเราและนี่คือหลักในการสัมภาษณ์คนเพื่อได้คนที่ใช่ทุกท่านลองไปปรับใช้ดูนะครับใช้แล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเสนอความคิดเห็นเพิ่มเติมเพื่อแลกเปลี่ยนกันได้และที่สำคัญก็คือถ้าท่านฟังแล้วได้ชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เรารักด้วยนะครับจะได้รับข่าวสารดีๆมุมมองดีๆแบ่งปันอย่างต่อเนื่องตลอดไป